พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันเสาร์ที่ 18 ธันวาคม คริสตศักราช 2021 คำพยานชีวิตโดย คุณเชลเล มาโรลา วิกตอเรีย ออสเตรเลีย ในหัวข้อเรื่อง ทิ้งความกังวล อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรม2โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 16 ถึง 18 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่ได้นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ 16 ข้อ 33 เราได้บอกเรื่องนี้แก่ท่าน เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงชื่นใจเถิด เพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้ว คุณเชลเลมาโรลาเป็นพยานว่า
ในเมลเบิร์น ออสเตรเลีย คุณสามารถสัมผัสประสบการณ์4ฤดูกาลในวันเดียว และทุกคนก็คิดแตกต่างกันไปว่า ฤดูกาลใดดีที่สุด บางครั้ง ดิฉันรู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตของดิฉันเป็นเหมือนภูมิอากาศ คือมีทั้งฤดูที่ดี และฤดูที่เลวร้าย วันที่ดีและวันที่เลวร้าย ในวันที่แย่ๆบางวัน ทั้งหมดที่ดิฉันทำได้คือ คิดถึงแต่เรื่องแย่ๆที่อาจเกิดขึ้น หรือชีวิตดิฉันจะไม่มีวันดีกว่านี้อีกแล้ว อย่างไรก็ตาม พระเจ้าเชื้อเชิญให้ดิฉันคิด และดำเนินชีวิตอย่างแตกต่าง พระเยซูบอกกับเราในพระคัมภีร์มัทธิว บทที่ 6 ข้อที่ 34 ว่า เราไม่ได้ถูกออกแบบให้รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร สิ่งที่เราทำได้คือ จัดการกับปัญหาของวันนี้ และไว้วางใจพระเจ้าในวันพรุ่งนี้ หากเรากังวลเรื่องถึงแต่เรื่องแย่ๆที่จะมาถึง เราอาจพลาดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ ความกังวลนั้นไร้ประโยชน์ เหมือนกับการหลบอยู่ในร่มในวันที่สวยงาม เพียงแค่การพยากรณ์อากาศว่า วันนี้อาจมีพายุฝนฟ้าคะนอง ไม่ช่วงเวลาดีๆ เปรียบเสมือนวิตามินดีสำหรับจิตวิญญาณ และค้ำจุนเราให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากต่างหาก พระเยซูตรัสว่า เราจะมีปัญหาแน่นอน แต่พระองค์ยังตรัสด้วยว่า ให้เอาจริงเอาจัง มั่นใจ ร่าเริง ไม่สะทกสะท้าน และเต็มเปี่ยมไปด้วยความชื่นชมยินดี เพราะพระองค์ทรงเอาชนะทุกสิ่งแล้ว ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะร้องทูลเรื่องความเจ็บปวด และความชื่นชมยินดี และมอบสิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้กับพระเจ้า และในช่วงเวลานี้ เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานพระเจ้าร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่กังวลเกี่ยวกับอนาคต ข้าแต่พระเจ้า โปรดประทานสติปัญญาแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อที่จะทราบว่า ข้าพระองค์ทั้งหลายสามารถทำอะไรได้บ้างในวันนี้ เพื่อค้นหาและมอบถวายความชื่นชมยินดี ด้วยการวางอนาคตไว้กับพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ